ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า
ไทยไทยเม้าทูเม้าค่ะ
หยุดนอกใจ แล้วมันจะตายไหม กองไม่ต้องไง
อ่ะ ก็จบไปสามงานเพลงเพราะๆนะคุณผู้ชมนะ แต่ก็ยังคงของานเพลงที่คุณชื่นชอบเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ พิมพ์ทีหนึ่งและส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม นะครับ
อ่ะทาง Facebook กันด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมนะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ
โอ้ย
ที่ thaithai channel ค่ะ
และช่องทางทางไลน์ครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ไทยไทยทีวี search หาได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
มาแล้วก็ช่วงนี้ของเรามีอีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชม
<laughs>
บอกเลยนะคะว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าอิจฉาน่าอิจฉาเหลือเกินนะสำหรับคู่รักคู่นี้คุณป๊อกแล้วก็คุณมาร์กี้นั่นเองนะหลังจากที่มีกระแสข่าวนะคะว่าคุณป๊อกกับคุณมาร์กี้เนี่ยแอบซุ่มคุณผู้ชมเดินทางไปปารีสฝรั่งเศสนะเพื่อจะไปเลือกดูชุดแต่งงาน
ทำไม โฮ้ยพี่ไปบ่อยปารีสอ่ะ
หรอ
เออ
ปารีสฝรั่งเศสนะ
yes
อืมไปบ่อยขึ้นมาอีกนี่คู่นี้คุณเขาน่ารักนะ
<laughs> ชี้หา
ค่ะ
เอ่อไปดูชุดวิวาใช่ไหมที่ฝรั่งเศส
อืม
เราได้เจอตัวทั้งคู่นะฮะที่งานงานหนึ่งก็เลยต้อง
เขา อืม อืม
ถามกันหน่อยว่า เอ๊ะ จะมีข่าวดีเร็วๆนี้จริงๆหรืออืม
อืมทางคุณป๊อกนะคะ ก็บอกว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อม อยากจะสร้างรายได้ให้ตัวเองเนี่ยมั่นคงก่อนนะ
ครับ
ทุกวันนี้ยังไม่มั่นคงเหรอคะรายได้เนี่ย
คือมันไม่เหมือนกันไว้ยแก
หรออืม
เออเขาจะนึกถึงอนาคตข้างหน้าอืมไม่ใช่แบบว่าจะเอาอย่างฉัน
อ๋อเหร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 อเออ มีหนึ่งสองร้อยสองร้อยล้านยังไม่พอ
ยังไม่พอ
โอ้ยังไม่มั่นคงนะใช้คำว่าไม่มั่นคงนะคะ
<laughs> เออ
เออแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเออยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะพร้อมเมื่อไหร่
อืม
นะผมอาจจะมีบทสัมภาษณ์นะคะว่าอยากแต่งงานอยากมีครอบครัวตอนอายุประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด
ครับ
นะแต่ว่าถ้าบอกว่าเอตอนนี้เนี่ยมันก็ดันไปเวลาที่อายุเท่านั้นพอดีนะแต่ว่าเอก็ต้องรีบเก็บตังค์นิดนึงยังไม่พร้อมจริงๆแต่อย่าเรียกว่าทำงานเก็บเงินแต่งมาร์กี้เลย
ใช่ไหมฮะ อือหือ
เพราะว่ามาร์กี้เนี่ยเงินเยอะกว่าผมด้วยซ้ำเออนะ
was was
ค่ะทางด้านของน้องมาร์กี้นะคะก็ได้บอกว่า
อย่างเงี้ย มากกี้ก็มาค่ะ
มาร์กี้มาเหรอคะอืมว่าไงคะมาร์กี้
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป้ง
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ที่กี้ไปฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ กี้ก็ไปของกี้เองอะนะคะ
อืม
ไปทำงานแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พาน้องสาวไปด้วย
อืม
น้องน้องมารีน่าค่ะ
ค่ะ
เออนะคะ พาไปเที่ยวกัน ไม่ได้ไปดูชงดูชุดอะไรอย่างที่เป็นข่าวหรอกค่ะ
เอาเหรอ
อืม อีกอย่างเนี่ย ยังไม่มีใครขอเลย
หัวเราะวงเล็บปิด
แล้วก็ไปปารีสเนี่ยนะคะ
นะคะ
พี่ป๊อกก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องละครเนี่ยเอ่อบ่วงรักซาตานที่
ได้เล่นอยู่ด้วยเอ่อด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็ใกล้เปิดกล้องแล้ว
อืม ค่ะ
พี่ป๊อกเขาก็บังคับให้กี้เนี่ย train ให้ตลอดเลยอะค่ะ
อืม
ตอนที่เราเล่นเรื่องเอ่อละครแรกๆเนี่ย มันจะมีทั้งความรู้สึกกลัวนะวิเขินจัง
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบอะไรหลาย ๆ อย่างในใจอะนะคะ
ค่ะ
ใจจริงก็อยากแบบให้เขาไปเจอแบบนั้นบ้างอะนะ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ไม่ยอมอะพี่แป
เหร้อคะ
งเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย เป็นยังไงอะ
มาร์กี้ทำไม
ไม่ยอมลองผิดลองถูกอะ
มาร์กี้วันนี้เสียงแหลมทะลิม
<laughs>
ทิ่มรูหูพี่มากเลยค่ะ รู้สึกแบบ
เมื่อกี้ warm เสียงมาแล้วค่ะ
drop เสียงนิดนึงได้ไหมคะ
จากเพลงสรุป โอเค
ค่ะ
warm drop ลงหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
จริง ๆ แล้วเราก็ train ให้ขนาดนี้เนี่ย
เออ
ก็น่าจะเป็นของขวัญตอบแทนนะคะ เพราะว่าค่าเรียน acting ก็แพง <laughs> นะคะ
หัวเราะเบา
คือเอ่อยังไม่ทราบเลยค่ะว่าจะได้เข้าฉากด้วยกันบ่อยไหม แต่น่าจะมีบ้างแหละค่ะ
ๆ คือเป็นเรื่องแรกเล่นด้วยกันเลยนะละครเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคุณป๊อกเนี่ยไม่ไม่ได้เล่นเป็นพระเอกนะ
ใช่ค่ะ คุณป๊อกไม่ใช่คุณป๊อตค่ะ
อ่ะคุณป๊อกคุณป๊อก
คุณป๊อกค่ะ
ค่ะเออไม่ได้เป็นพระเอกแล้วมีพระเอกไปอีก
ค่ะ พระเอกค่ะไม่ใช่พระเอก พระเอก
พระเอกเออแต่ว่าพระเอกน่าจะเป็นใครเนี่ยจำไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเคยเคยเห็นข่าวอยู่นะแวบ
<laughs> แต่ว่าพระเอกน่าจะเป็นใครจะไม่
ๆจำไม่ได้จริงๆกำลังพยายามคิดอยู่
<laughs> เออ
เอ๊ะเป็น
มากกี้
บอยปกรณ์ไหมไม่ใช
มาร์กี้ส่วนมากเขาจะเล่นกับใคร
่ อันนี้เขาโอ้เขาสลับกันเยอะแล้วเนาะใครอะ
มาก็พระเอกก็มีไม่กี่คนเธอ
อุ้ยเยอะอยู่
ช่องเออช่องสามมาก็มีมาบอย
ช่องสะเออ
เคนหมากปริน
หมากปริน อืมณเดชน์
เอ่อเจม ส์ณเดชน์
อ่าเจมส์จิ
เจมส์จิ
อ่ะใครอีก
จะเอาพี่เอาพี่ป๋อไหมนะ
เยอะอยู่ พี่ป๋อก็เอาไม่แน่ถ้าบทได้อาจจะเล่นคู่กับพี่ป๋อก็ได้ไงคุณ
อืมเหรอ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปให้ทีมงานเป็นคนข้อมูลมาให้ว่าเล่นคู่กับใคร
ชิมิฮะ
ค่ะแต่ช่วงนี้ละครก็เยอะนะ
เออ
ฟาดฟันกันสุดฤทธิ์เดี๋ยวจะมีช่องแบบช่องเล็กช่องน้อยมาอีกอุ้ยตีตลาดได้เยอะนะ
เอาเยอะที่เธอ อื
อืมนะก็คู่นี้ยืนยันออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะว่าไม่ได้ไปดูชุดวิวาตามที่เป็นข่าวนะจ๊ะ
ม
ส่วนเรื่องราวของความพร้อมบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวเราดูอัปเดตกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
อืม
นะฮะส่วนของคุณป๊อกเนี่ยเขาก็จะบอกแล้วบอกว่าขอตั้งฐานให้มั่นก่อน
ค่ะ คุณปอนี่เป็นอ่าคุณแม่เป็นคุณอาภัสราใช่ไหม
ใช่
สวยมาก
อภัสราวงชาลีไม่ใช่
ไม่ใช่อาภัสราหงสกุลใช่ไหมคะเป็นเรียกว่าเป็นนางงามจักรวาล
ใช่ นางงามอันคนแรก
คนแรกเลยไหม
ของประเทศไทย
คนแรกของเมืองไทยโอ้โห
โอ้โหเป็นไง
สวยจริงๆนะ
เป็นไงล่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังสวยไม่ส่างนะคุณนะที่เขาออกถ่ายรูปคู่กับคุณป๊อกเนี่ย สวยมาก อย่าเมานะ
จริงๆ
ใช่ไหม
สวยจริงๆ
สวยจริง
แม่พี่ปลื้มมาก
เป็นไอดอล
ไอดอลเลย
อืม นะ
แต่ก่อนเนี่ยโทรทัศน์ขาวดำไง
ค่ะ
แล้วแบบ บ้านไม่ได้รวยเลยนะ แต่ว่าในหมู่บ้านมีอยู่หลังเดียว
อ่ะ มีอยู่หลังเดียว
มีขาวดำ
อยู่ที่บ้านคุณ
โอ้โหมานั่งดูกันแบบว่า
ดูประกวดนางงามเหรอ
เชียร์พัชราคาน่ะ
ใช่ไหม
เออแต่ฉันไม่เกิดหรอก
อืม พูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์
<laughs> แต่แม่เล่าให้ฟัง แม่เล่าให้ฟังแบบอุ้ยเนี่ยบ้านเรามีโทรทัศน์นะ
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังอยู่เลยนะทีวีนะ
ค่ะ ยังใช้เครื่องนั้นอยู่
ไม่ไม่ใช่แต่
อ๋อ ก็ยังใช้ได้อยู่
ไปตู้ ตูดขนาดนี้
เก็บไว้อยู่เป็นเป็นที่ระลึก
เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่ใช่เก็บไว้อยู่นะฮะ
ใช่ไหมคะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมขอบคุณข่าวกันด้วยนะคะ จาก Daily News ออนไลน์ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้า <laughs> วี เจ จัดให้อ๋อนึกว่าอะไร
ค่ะเออ
นึกว่าวงเป็นตามา
เออ
<laughs> สัญลักษณ์ของมันยังไงวงเป็นตาเนี่ย
ไม่นี่เป็นท่ารายการเราเกิดขึ้นก่อน
อ๋อถ้ารายการเราเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมอ๋อเป็นตาตอนนั้นเป็นวุ้นอยู่โอเค
ใช่ เป็นตา ตอนเป็นวุ้นอยู่ เออ
อ่า ฟังเพลงกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้า วี เจ จัดให้ ช่วงนี้เพลงของไควัชรินทร์รออยู่ ขอบคุณที่มีเธอครับ
ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้องพงษ์จักรพงศ์นะคะ ยอมตายเพราะน้ำตาล เอ็ม วี ก็น่ารัก น่ารักคุณผู้ชมนะ
แล้วเพลงนี้
อื้อหือความดีดก็มา อือหือ
ถ้าเขาเธอ
อือ ค่ะ
มากับแพ้สอแย้เจติยา เดี๋ยวช่วงหน้าวีเจจัดให้
ช่วงหน้าค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง